ไหนใครเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันบ้างครับรีวิวบอกกันหน่อยสวัสดีครับผมวันนี้มาดูดวงกระชับฉับไวกับโน chisanu ดวงในเดือนกันยายน สองพันสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรอย่าลืม add ไลน์ผมระวังมิจฉาชีพทุกกรณีนะฮะ at note ขีดล่างเจ็ดแปดเก้า at note ขีดล่างเจ็ดแปดเก้านะฮะคลิปทุกคลิปในการทำนายดวงชะตาสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์ chisanu ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออมเพียงซีบัคทอนนะฮะครีมหน้าเด้งเจลอาบน้ำกันแดดโลชั่นน้ำหอมนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายรีวิววันที่ตัวเองเกิดกันได้เลยนะครับว่าคุณเกิดปีนักกษัตริย์อะไรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอหรือว่าปีกุลเรามารับฟังคำทำนายในเดือนกันยายนกันเลยครับสำหรับคนที่เกิดในปีมะแมดวงชะตาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับในส่วนของการแบกรับภาระหน้าที่การดูแลรักษาทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติและการประคับประคองงานธุรกิจนั่นคือหน้าที่ของคนที่เกิดในปีมะแมนั่นเองสำหรับคนที่เกิดในปีมะแมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มด่ำในส่วนของงานและธุรกิจอะไรต่างๆแบบว่าเต็มสูบมากนักอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้รักหรือว่าไม่ได้ชอบแต่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำต้องดูแลการประคับประคองต่างๆและคนที่เกิดในปีมะแมบางครั้งอาจจะรู้สึกอึดอัดอาจจะไม่ใช่จุดของเราไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่สิ่งที่เราอยากหรือปรารถนาแต่ยังคงต้องทนอยู่สำหรับคนเกิดปีมะแมสองเรื่องที่ต้องเจอในเดือนกันยายนบางคนบางท่านเป็นเกณฑ์คิดในเรื่องของการเปลี่ยนว่าอยากเปลี่ยนโยกย้ายมีความคิดความอึดอัดกดดันที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวมีเกณฑ์เรื่องการได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรือการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรือบุคคลสำคัญโดยเฉพาะผู้สูงอายุในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่เกิดในปีมะแมอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บป่วยหรือว่าการสูญเสียจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักนะครับหรืออาจจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวอุบัติเหตุการผ่าตัดที่อาจจะต้องรับรู้รับทราบรับฟังและอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเออส่งกำลังใจไปให้หรือช่วยเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือว่าซื้อของไปฝากไปดูแลฟื้นฟูในเรื่องสุขภาพหรือการที่ได้ไปงานขาวดำดังนั้นตรงนี้คนเกิดปีมะแมในเดือนกันยายนมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอหรือว่าได้รับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้โดยส่วนตัวเองของคนเกิดปีมะแมเรื่องการงานการเงินและธุรกิจยังประคับประคองต่างๆไปได้แต่พูดถึงเรื่องหนี้สินยังคงคาราคาซังอยู่ในกรณีของคนที่มีหนี้นะฮะแต่คนที่ไม่ได้มีหนี้สินก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่บอกไปนะครับผม